สวัสดีครับ ผมมาร์คนะครับ นี่ก็น้อง
มิ้มค่ะ
ซึ่งครับผมเป็นตัวแทนของเยาวชนครับของหมู่บ้านของเราครับหมู่ที่หนึ่ง สอง สี่ แปดนะครับ ซึ่งมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกเกี่ยวกับศิลปะงานที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับเขาเขาเป็นฝีมือที่เก่งมากนะครับเขาชื่อหมู่บ้าน
ปั้นศิลป์ดินเผาค่ะ
ใครอยากรู้เกี่ยวกับเจาะเลือดอาจารย์เขาไปพบกับอาจารย์เขาได้เลยครับ เชิญมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับหลาน
ไม่ทราบว่าอาจารย์เป็นเจ้าของบ้านปั้นศิลป์ดินเผาหรือเปล่าคะ
แม่นละครับ
อ๋อขอขอทราบชื่ออาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรเหรอครับ
ลุงชื่อลุงสมเพชรมโนดิน อาชีพเป็นนักวาดอิสระครับเป็นทำงานศิลปะครับ
ครับ
ค่ะ
อันอันก็เดียวเราไปอู้กันนั่งอู้กันดีกว่าเนาะรายละเอียดของศิลปะเนาะ
ค่ะ
งั้นไปพบกับอาจารย์ข้างในบ้านเลยนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์มีประวัติความเป็นมาของอาจารย์ยังไงถึงจะได้มาทำศิลปะเกี่ยวกับการวาดนะครับ
อ๋อลุงเริ่มแรกลุงนี่ชอบศิลปะก่อนแต่แต่มันต้องชอบมาเป็นน้อยๆเป็นละอ่อนมาแล้วตั้งแต่อนุบาลมาแล้วแล้วก็เรียนมาก็มันก็เริ่มซึมซับมันเรื่อยๆแล้วก็ลุงเฮียนอย่างอื่นมันก็มอกปานกลางมันพอเก่งแต่เฮียนแต่รู้สึกว่าจะชอบเรื่องศิลปะเนี่ยทำงานตอนเฮียนมาลุงก็ได้เอตลอดเวลาเฮียนมาก็เลยชอบทำให้มันง่ายในการมาก็ออกมาทำงานเลย
อ๋อค่ะ
แต่ไปทำงานบริษัทได้สามปีทำงานเกี่ยวกับเซรามิกครับ
ค่ะ
ปั้นต้นแบบอย่างมันเนี้ย
อย่างภาพพวกนี้อาจารย์ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการวาดครับ
แล้วแต่ขนาดมันถ้าไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณสักความยากง่ายว่าถ้ามันแบบพอยากมันก็ประมาณสัก เดือนถ้ายากก็สองเดือนสามเดือน แล้วแต่เรื่องที่เขาเขียนเนาะ
อาจารย์มีผลงานที่เคยโชว์หรือว่าเคยแข่งขันอะไรที่ไหนมาบ้าง
โอ้งานนักเลยอันมันอยู่ในในห้อง แต่ที่ติดฝาผนังนี่ก็ใจเอาไปแสดงที่กรุงเทพมาละ แสดงงานแกลเลอรี่แสดงงานนิทรรศการแต่ส่วนมากจะแสดงเกี่ยวกับ เทิดพระเกียรติ ในหลวงในวาระต่างๆ ครับ
แล้วเรื่องรางวัลอาจารย์เคยรับรางวัลเกี่ยวกับการวาดแบบไหนบ้างครับ
ก็ได้รางวัลเป็นว่ารางวัลอย่างนะ ยัง เชิดชูเกียรติเนาะของราชห้าสิบปีก็ต้องใน ราชกรณียกิจของในหลวงเขาก็เขียนแบบนั้นครับ
อาจารย์พอจะมีผลงานเกี่ยวกับการปั้นหรือว่าวาดของอาจารย์ที่ทำมามีมาให้ผมสองคนผมมากับน้องมิ้นมีให้ชมหรือเปล่าครับ
อ๋อมีมีกระเดียวลุงจะพาไปดูที่ห้องแกลเลอรี่ของลุงที่แสดงงานนะ
อ๋อได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
งั้นตามคุณลุงไปเลยครับ
เชิญค่ะ
ปวดเพราะว่าที่ลุงปั้นมันมีใบหน้าหลายๆใบหน้า อริยบทต่างๆยิ้มมียิ้มมีความภูมิใจมีความเศร้ามีความเจ็บปวดแล้วก็ลุงก็ได้นี่แหละคือเป็นหัวข้อที่ลุงจะเอามาขึ้นทำงานศิลปะลุงก็ปั้นแบบนี้
อาจารย์ครับแล้วอย่างภาพนี้นะครับสื่อถึงอะไรเหรอครับ
อ๋อ อันนี้นี่มันเกี่ยวกับวันพืชมงคล มันเป็นวัน ก็คิดว่าเอ๊ะก็จะแสดงงานเกี่ยวกับ พืชสวนป่าพืชมงคลก็ลุงเอาคิดถึงเมล็ดข้าวที่มัน หล่อเลี้ยงชาวบ้านหล่อเลี้ยงชุมชนหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของเราแล้วก็เอามาปั้น เอามาปั้น คนแต่ลุงก็แบบขาดเรื่องของใบหน้าคนลุงก็เอาใบหน้าคนเข้าไปใส่ในเม็ดข้าวเม็ดข้าวก็คือ คือมันเป็นหล่อเลี้ยงชีวิตชีวิตก็คือใบหน้าแล้วก็ที่เอาสีทองทองเปียวติดตัวงอกมันนี่หมายถึงความเจริญงอกงามความเจริญรุ่งเรืองครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อย่างสีที่ใช้
แล้ว
ครับ
ของอาจารย์นี่เป็นสีประเภทไหน
เอออันนี้เป็นทองเปียวเลยทองเปียวทอง
อ๋อทองจริงนะครับ
ครับ ทอง ความนานมันตอนปั้นนี่มัน มาเหมือนมันสักสองวันแต่ที่มันเมินเพราะว่า ต้องรอมันแห้ง กว่าจะแห้งกว่าจะเข้าเตาเผาเนาะมันก็ จริงๆแล้วก็เป็นเดือน บทสรุปแล้วเป็นเดือน
และอย่างสีที่อาจารย์ใช้นี่คือสีอะไรล่ะครับ
อันนี้มันใจสีอันนี้มันเป็นทองทองเปียวทองเปียวทองคำเปียวทองแผ่นนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
เทคนิคมันก็ลุงก็เอาสีเข้าตาแล้วก็เอาทองเข้าปิดเป็นแผ่นแผ่นมันเป็นทองที่เปิดติผ้านั่นแหละ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับแต่ปัจจัยสีปัจจัยเคลือบมันเป็นเทคนิคในการปิด เพราะสีทองนี่มันสื่อถึงความเจริญงอกงามเพราะว่ามันเข้ากับวันพืชมงคลเข้ากับเรื่องงานที่มันจะไปแสดง ทองนี่มัน สื่อเรื่องนี้ครับ
ยังไงพวกเราสองคนผมมาร์คแล้วก็มิ้น ยังไงก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่ให้ความรู้กับศิลปะเกี่ยวกับการปั้นที่เผาเสร็จแล้ววันนี้นำเสนอนะครับ
ครับบ่เป็นหยังครับแล้วก็ก็ยินดีแล้วก็
ค่ะ
พร้อมที่จะ เสมอ เรื่องศิลปะ เมื่อมีความรู้ครับถ้า เรื่องงานศิลปะก็ถ้าอยากเรียนลุงก็สอน รับสอนโดยสอนแบบ
ยังไงวันนี้พวกเราสองคนผมมาร์คแล้วก็มิ้นก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ งานแสดงเกี่ยวกับการวาดแล้วก็ศิลปะเกี่ยวกับการปั้นนะครับผม อาจารย์มีอะไรจะฝากเกี่ยวกับให้ถึงลูกหลานรุ่นรุ่นหลังหรือเปล่าครับว่า
ค่ะ
เผื่อจะมีใครสนใจเกี่ยวกับงานปั้นอย่างเงี้ยครับผม
ครับลุงก็ยินดี เยาวชนทุกคนที่จะมาแอ่วมาศึกษาลุงถ้ามาปรึกษาลุงก็สามารถจะตอบหรือจะสอนได้ถ้าสนใจในงานปั้นหรืองานวาด ลุงยินดีต้อนรับเยาวชนลูกๆหลานๆทุกคนหรือเพื่อนฝูงของ น้องมาร์คน้องมีม เจอเลยเนอะถ้าไปเจอเพื่อนเจอฝูงเจอคนที่สนใจก็แนะนำเพื่อนมาแอ่วที่นี่หรือว่าเยาวชนอยากจะเรียนศิลปะการปั้นการวาดลุงก็ยินดีที่จะสอนครับผม
อาจารย์พอมีเบอร์ติดต่อสำหรับอาจารย์บ้างไหมครับครับ
ก็มาที่บ้านนี่เลยครับ มาวันอาทิตย์ ลุงจะอยู่บ้านกู้ติดเลยเพราะว่าวันปกติลุงจะออกไปเขียนรูปตามวัด เนาะ
ค่ะแล้ว
ก็นะครับ
แล้วบ้านอาจารย์อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ก็ตรงนี้แหละมามาที่นี่แหละ แล้วลุงก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนครับผม
ค่ะ
ครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อหาอาจารย์ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ